ยุโคโตะ ได้ลดกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรง ยังพัดปกคลุมหมุนวนอยู่ในทะเลจีนใต้ เกือบไม่เคลื่อนที่ คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ในช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายน พายุนี้จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเมื่อเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม โดยจะปะทะกับมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมอยู่ จะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในระดับที่เป็นพายุ จึงไม่น่าวิตกกังวล แต่หลังจากพายุอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกพัดนำความชื้น เข้ามาปกคลุมภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพ ปริมณฑล และภาคใต้ตอนบนได้ ทำให้ในช่วงวันที่ 2-4 ธันวาคม อาจจะมีความชื้น มีเมฆเพิ่มขึ้น และมีฝนตกได้บางแห่ง